มันบีบเกมเรามันบีบเกมเรา
ครับ
ขยับขยับ
มาตรงกลาง
มาข้างหน้านะ นี่มานี่เลย เข้ามานี่เลย
เดี๋ยวถ่ายรูปรวมกันก่อนนะ
ถ่ายรูปก่อนได้
โอเคค่ะ
ใช้แรงเยอะเลย
มา เขามีติดไม่ติดมาเลยติดมาเลย หัวหน้าถามแล้ว
ผมไม่รู้นะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้เจอจีนด้วย
ก็
กดดันไหม
เหนื่อยในก็ทุกรอบเลยครับเพราะว่ายกแรกนี่ ต่อยตามเกมที่โค้ชมาวางมาแต่ว่าคะแนนออกไปฝั่งเขาหมดเลยก็เลยแบบ ยก2ยก3ก็เลยต้องบู๊หน่อยครับวันนี้
แล้วยก2เป็นไงครับคือยกแรกเนี่ยตาม 1-4 ยก2มั่นใจไหมเพราะว่ายกแรกเนี่ยมีจังหวะหลายๆหมัดที่มันต้องนับอ่ะมันไม่นับเป็นไงบ้าง
ยก2ก็มาทำตามเกมเดิมครับเพราะว่ายกแรกเราทำได้ดีแล้วแต่ว่า เหมือนว่ามันจะพลิกคะแนนไปฝั่งนู้นหมดเลย ยก2ก็เลย มาบี้ มากกว่าเดิมแล้วก็เพิ่มจังหวะเพิ่มขึ้นทำให้แบบว่าเขาค่อยๆแผ่วลงเรื่อยๆแผ่วลงเรื่อยๆครับ
ครับแล้วเป็นไงครับวันนี้ใช้แรงค่อนข้างเยอะแล้วก็ต่อยต่อด้วย
ครับผม
3 วันติดต่อกันเลยครับมองว่าไงบ้างเหรอ
ก็ อ่านทีละแมตช์ครับเพราะว่า แมตช์เมื่อกี้เขาชนะน็อกไปแต่ว่ารอบก่อนๆนี้เขาก็ต่อยดีอยู่ ก็ต้องไปอ่านเกมอีกทีหนึ่งครับ
สภาพร่างกายเป็นไงครับตอนนี้
ก็ยังไหวอยู่ครับอีกแค่2รอบเอง
แล้วเมื่อกี้คืออะไรครับไหนบอกไม่ช้าแล้วไง
มันไม่ได้มันสะใจอะเพราะว่าแบบมันคือมันแบบมันจะไปฝั่งเขาหมดแล้วแต่ว่าเราพลิกกลับมาได้มันแบบดีใจมาก
แล้วต้องหูแล้วมันไม่ใช่เราจะทำไงครับปิดหน้าเลย
ก็ต้องอย่างนี้แหละครับ ครับ
รอบต่อไปมองว่าไงครับคือจะท่านี้หรือว่า เอาไงล่ะ
ก็แล้วแต่สถานการณ์ครับเพราะว่า มันคือความภาคภูมิใจของผมครับ
เกาหลีตัวนี้เคยเจอไหมเกาหลีเหนือนัดต่อไป
ยังไม่เคยเจอครับ
แล้วดูว่าตรงไหนที่เป็นจุดเด่นของเขาว่าเราจะเตรียมแก้ไขเกม
เขาก็จังหวะดีแต่ว่าผมคิดว่าเกมผม ยังอ่านได้ขาดกว่าครับ
ฝากอะไรถึงแฟนมวยชาวไทยหน่อยครับ
ก็ รอบนี้ ก็ผ่านเจ้าภาพไปได้รอบต่อไปได้ตั๋วโอลิมปิกขอให้พี่น้องชาวไทยช่วยเชียร์ผมกันเยอะๆนะครับ
กังวลกับคิ้วที่แตก
ไม่แตก
คนละคนก็แบบอ๋อคนละคน
อันนี้ผู้หญิงสาวขวดนะ โอเคได้ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ